โห เขาโดนหญ้าบังไปหมดเลยค่ะ โอ้ย น่าสงสารมากๆเลย แล้วดูนี่ โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้วรุตาจะพาเพื่อนๆไปดูผักกูดฝรั่ง อยากคิดถึงเขาค่ะ อุ้ย เห็นผักกูดฝรั่ง แต่ไม่ใช่ผักกูดฝรั่ง เห็นสะเดาฝรั่งขอยอดเขาหน่อยค่ะ ยอดนี้ วรุตาเดินเก็บไปเรื่อย มันก็เลยไม่ถึงทางสักที ไปค่ะ ไปต่อ ก็จะพาไปดูผักกูดฝรั่ง แล้วก็จะไปดูว่าเขาสภาพตอนนี้เขาโตไปถึงไหนแล้วบ้างค่ะ บรรยากาศวันนี้ครึ้มๆอีกแล้วค่ะ สองข้างทางนี้ก็จะมีต้นเมเปิล มีต้นฮอลลูนเดอร์ นี่ก็ฮอลลูนเดอร์ค่ะ ฮอลลูนเดอร์ทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกเขาโรยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูผักกูดฝรั่งกันนะคะ อุ้ยนี่ ต้นผักเสี้ยนฝรั่งเต็มเลยค่ะ เขากำลังมีลูกของเขาค่ะ โอ้ย ดูเป็น ดู อันนี้คือตำแยฝรั่งกำลังออกลูก กำลังลูกของเขาค่ะ ใบของผักเสี้ยนฝรั่ง ถ้าเป็นใบแบบนี้ก็ยังสามารถทานได้นะคะ ไม่ใช่ว่าทานได้แต่ยอดเขาอย่างเดียว เอาใบนี้ไปกินสด ไปเอาไปผัด หรือเอาจะไปทำอะไรก็ได้แทนผักตัวหนึ่งได้เลยค่ะ มีน้องพิมพ์ แม่พิมพ์พาเพลินนะคะ ช่องของน้อง ก็พาไปผัดใส่ผัดไทย พาไปกินคู่กับขนมจีน อร่อยค่ะ ลองดูนะคะ ลองดู นี่ลูกเบอร์รี่ อุ้ยมีแต่ต้นไม่เห็นลูกเลยค่ะ นี่ โอ้ย อุ้ยดอกนี้ สวยมากๆเลยค่ะ วรุตาอยากจะเอาไปทำน้ำผึ้งแต่แค่นี้มันไม่พอ มันน้อยไป โอ้นู่นกำลังจะบาน โอลุนเดอร์สวยมากๆเลยค่ะ ไม่ได้มาดูผักกูดฝรั่งนานแล้วค่ะ เพราะตอนนั้นที่วรุตามาเก็บงวดที่แล้ว เขามาสายนะคะ ก็เลยได้เก็บไปแค่นิดเดียวเอง นี่ โอ้โห ดูนะคะ นี่คือผักกูดฝรั่งของวารุตาค่ะ โอ้โห เขาแห้งแล้งมากเลยค่ะ แม้กระทั่งกิ่งก้านเขาดูนะคะ แห้งแล้งไปหมดเลย นี่ตำแยฝรั่ง โอ้โห ดูไม่เห็นซากของเขาเลยค่ะ โอ้ย ผักกูดหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย นี่ค่ะ โห เขาโดนหญ้าบังไปหมดเลยค่ะ โอ้ย น่าสงสารมากๆเลย แล้วดูนี่ โอ้โห วรุตาสงสารเขาจังเลยค่ะ สงสัยช่วงฤดูใบไม้ร่วง วรุตาต้องเก็บไปปลูกที่บ้านเยอะๆแล้วล่ะค่ะ ดูนะคะ ดูสภาพเขาตอนนี้ น่าเศร้าใจมากเลยค่ะ โอ้ย ผักกูดฝรั่ง แล้วตรงที่วรุตาอยู่นะคะ ผักกูดฝรั่งก็จะมีตรงนี้ที่เดียวค่ะ ตรงอื่นไม่มีเลย โอ้โห น่าเศร้าใจจังเลยค่ะ ดูนะคะ ดูสภาพของเขานะ ปัจจุบันตอนนี้ ผักกูดฝรั่ง เดี๋ยววรุตาดูนะคะว่าเขาเป็นสเปิร์มแล้วหรือยัง ไม่เป็นเลยค่ะ ยังไม่เป็นสปอร์เลย นี่สปอร์เขายังไม่เกิดเลยค่ะ แสดงว่าเขาก็ยังอ่อนอยู่ แต่สภาพเขาเหมือนกับโดนร้อนโดนแดด ใบของเขาไม่ค่อยจะสมบูรณ์เลยค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เขาขาดน้ำมากๆเลยค่ะ น้ำก็ไม่ค่อยจะแข็ง น้ำไม่เยอะปีนี้ โอ้ยดูนะคะเพื่อนๆ แต่กอโน้นใบเขาใหญ่ดีค่ะ โอ้ยน่าเศร้าใจจังเลย ผักกูดฝรั่ง เดี๋ยวอย่างนั้นวรุตาก็ต้องรอปีหน้าแล้วล่ะค่ะ รอปีหน้า คงจะได้เก็บมากกว่านี้ แล้วมาดูหันหลังมาอีกฟากนี่ต้นโฮลุนเดอร์ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ สงสัยนี่มีเชื้อราเต็มเลยว่ะ วรุตาพอจะได้เก็บเห็ดหูหนูกับเขาไหมเนี่ย นี่ค่ะ หูดูมุมนู้นต้นนู้นก็อย่างใหญ่เลยค่ะ โอ้โห นี่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย โอ้โห เต็มมากเลยค่ะ โอ้ย ดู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  โอ้ย วันนี้ก็เศร้าใจมากๆเลยค่ะ สำหรับไอ้ผักกูดฝรั่ง เขาโดนแทรกไปกับต้นหญ้าอื่นๆเต็มไปหมดเลยค่ะ เดินกลับบ้านด้วยความเศร้าใจค่ะ เพราะว่าต้นผักกูดฝรั่งไปเสียแล้ว โอ้โห ดูนี่นะคะ นี่คือผักฟันสิงโตทั้งนั้นเลยค่ะ โดนเจ้าหน้าที่เขามาตัดตามขอบต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่เขาก็ยังโตของเขาได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ นี่ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง โอ้ย ดูใบ ดูใบอย่างใหญ่เลย แล้วก็นี่ ผักตำแยฝรั่ง อันนี้ทั้งอ่อนทั้งแก่อยู่มุมนี้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากดูเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้านะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย